โอ้
อืม
ยโอ้โหโคตรดุ
อะไรล่ะ
อืมอืม
อะไรล่ะ
อืมอืม้สัตว์
อู้ อู ไข่ปลาที่อะไรเนี่ย
ไม่ได้ปลาโอ้ยโอ้ย ไฟไหม้เฉย เครื่องบินแม่งอยู่แถวไหนวะไปหา airport หน่อยเลย
ตามมาดิ
ครับ หามึงก่อน
กูกำลังไปหามึงอ่ะ
อ่าเออ ตามรถ
นี่ขึ้นขึ้นทางด่วนเนี่ย
ไป
โทเวขึ้นโทเว
ทูเว
ขึ้นโท นี่เดี๋ยวไปลงกันแน่ลงแถวลาดพร้าว
ทุย
แวะสวน
แวะสวนเจ
งั้นเข้าในเมืองแล้วน่ะใบหยกเห็นมั้ยน่ะ
เอาไหนไหนไหน ฟ้าฟ้าปะ
ใบหยกสอง <coughs> เออ
ฟ้าฟ้าหรือม่วงม่วง
ไปปะล่ะไปปะล่ะใบหยกอ่ะ
<laughs> ทำอะไรวะ
ไปกินอะไรวะภัตตาคารเหี้ยอะไรวะ
อ๋อ ว่าไป airport ก่อนเนี่ย ไปเที่ยวญี่ปุ่น
สุวรรณภูมิเหรอ
อ่า
หาแป๊บ
อืม
กดผิด
มึงเนี่ยชนไหม
สุวรรณภูมิอยู่ไหนวะไอสัตว์
นั่นเด็กโอ้ย
มันจะมีรันเวย์เจอละ
จอดได้แบบ
นี่นี่นี่ตามกูมานะ
<laughs> เออ เอาไปนำไปเลย
เห็น เห็นกูเปล่า
เห็นละนำไปเลย
ข้างบนเนี่ย
ฮะอ้าว
<laughs>
อ่าดูใน minimap
เดี๋ยวกูมารับตรงรันเวย์นี่นี่นี่
เออนะมัน เกะกะจังวะ กูชนรถระเบิดเลยเดี๋ยวก่อน
ไอ้ไอ้ไอ้ล่ะ
ขับมึงนี่
มามา
แต่เย็นดิกูกำลังไอ้เหี้ยรถมันขวางทางเนี่ย โอ้ตำรวจก็ยิงรถกูอีก อืม
อ๋ออะไรเนี่ย
ไหนวะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปจอดอะไรตรงนั้นน่ะ
ฮะ มาดิพร้อมขึ้นเลยไง
โอ้โห
กูเอาลงจนได้อะอย่างโหดเฮ้ยไอ้เหี้ยเครื่องบินกู
เครื่องบิน ลำลำที่แล้วเนี่ย
มึงยิงมันทีดิมึงยิงมันทีดิ ไอ้เหี้ยมันยิงกูโอ้
อืม
เร็วเพื่อนเร็วควันขึ้นแล้วไอ้เหี้ย เอ้ยไฟไหม้แล้วไอ้สัส
มึงก็นะ
กูสะไอ้เหี้ยเอ้ย
สรรหาที่ลงไอ้เหี้ย มึงก็สรรหาที่ลงเหลือเกิน
ขึ้นเด้ไอ้เหี้ย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มันจะเอามันจะมันมันเอ้ยเอ้ยมันจะต่อยกูเดี๋ยวก่อน
ไอ้เหี้ยนั้นมันขโมยไป เอ้ยต่อยเหรอแม่งต่อยเหรอ แม่งต่อย
ตายแล้วมัน
ต่อย ต่อยอะไรเพื่อนกูต่อยอะไรเพื่อนกูไอ้เหี้ยแค่ เอ้าไอ้เหี้ยขาขาด
เอาเอาแล้วมึง
ไอ้สัตว์เต้นเป็นบีบอยเลยไอ้เหี้ย
ไปดิแล้ว เออ มันเข้าทางไหนวะ เอ้ย
เอ้าไอ้เหี้ยมึงขับรถเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย ก็มัน ก็มันขวางทาง อ้าวเหี้ยไม่ใช่ไม่ใช่เลนเรือ
มึงผิดเลนไอ้สัตว์ไม่ใช่เมืองไทยไอ้ห่ามึงซ้ายดิ
ละ ไอ้สัสใจเย็นดิ
เฮ้ยขับรถนี้ไป
รถด็อกเฉย
นี่ขับรถนี้ไปดีกว่า
อืม
รถกอล์ฟ
เอ้ยมึงรอกูด้วยดิ
อ๋อ Knoxville ชื่อรถ Knoxville
อืม นั่งหลังได้ปะนั่งหลังไม่ได้ด้วย อ่ะ โอ้โห เสียงรถโคตรน่ารัก
ถ้ามีในตันนี่อย่างโหด
โอ้โห
เจอแหลมว่ะ
แหลม นี่มึงเรียกแหลมเหรอ
ฮะ
โอ้ มีเครื่องบินลำไหนขับได้บ้างวะมีสีดำ
ไอ้เหี้ยมอเตอร์คอนไงแบบเห็นป่ะ
หัวตะขอด มีเครื่องบินตรงนู้นสองลำ อืมเฮ้ยมึงก็เล่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องบินเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ทำไงวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ มึงขับชนรถกอล์ฟมึงรถกอล์ฟขับชนเครื่องบินกูเองช่วยกูแล้ว
เดือดวะล่ะ
โอ้ยอุ้ย
ส้นตีน
ยิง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 ทำไม
เชี่ยอะไรเนี่ย
อุ้ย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 
มึงอยู่ไหนเนี่ย
นี่รันเวย์นี่ไง
เอามึงไม่รอกูละไอ้เหี้ย เฮ้ยรอกูก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูลงแป๊บ เดี๋ยวกูหาวิธีลงกัน
ไอ้สัตว์มึงไม่รอกูเหรอ
ให้กูวนแป๊บ เฮ้ยทำไมเมาส์มันเลื่อนไม่ได้วะเดี๋ยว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 เครื่องบินเครื่องบินตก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 
อ่า โอ้โหกูต้องวิ่งมาช่วยมึงอีกไอ้ยิบหาย
มันเข้าไม่แป๊บ
โอ้โหแล้วร้อยกว่าเมตรอ่ะสองร้อยอ่ะ
อ่า ถอย ให้มึงวิ่งขึ้นตรงรันเวย์
โหดปะล่ะ มีทำที่อะไรรันเวย์ ตอนนี้เราจะไป
เที่ยวไหนดีฮะ
สำรวจ ไปใบหยก
โอ้โห
เฮ้ยมีดาวตกว่ะ
ไหนวะ มองไม่เห็นอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปนู่นแล้ว
อืม โคตรโหด ดูที่สูงสุดได้ขนาดไหนวะลองดูดิ อืม
ขึ้นแบบ
บินแบบ
ขึ้นแบบแนวดิ่ง
บินแนวดิ่งสัส เก้าสิบองศาสัส อะไรวะ
สุดละ
อ๋อ
นี่กูกดเดินหน้าเดี๋ยวนี่สุดละ
อ๋อ
เนี่ย
เออ เฮ้ยมีซอมบี้ด้วยว่ะเขียวๆนะ เดี๋ยวก่อนแล้วเราใครขับ นี่กูอยู่ในเครื่องบินเว้ยเครื่องบินไม่ร่วงเว้ย
กูเห็นซอมบี้
เดี๋ยว
ลงมา
เดี๋ยวก่อน
มารับกูรับกูรับกูเร็วๆดิอยู่นี่ได้เปล่า
รับเพีย เครื่องบินมัน auto ไอ้เหี้ยรับไม่ได้
เร็ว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  อะไรนะ
เครื่องบินมัน auto เว้ย autopilot เฉยกูบังคับไม่ได้เออ
ใช่เหรอ อย่างเฮียมึงโดดลงมาดิ
อื ม โดดมาแล้วเนี่ย อ
กูอืยู่ตึกใบหยกเนี่ย
ม ที่อย่างไกลกู
ไม่มึงลงลงโหดจังวะ
ฮะ เฮ้ยสายโหด
อ้าว
โง่
เฮ้ยมีหมัดว่ะมีหมัดว่ะเพื่อน
ฮะ
หมัดซ้ายมือเห็นปะ
อ๋อเห็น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 
เอา เอาดิ
My enemies don't last.
แป๊บ เดี๋ยวกูขับรถไปช่วย
เวทป้าเหรอไอ้สัส
<laughs> โอ
เอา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 
้ อืม เอ้ยกูยังไปไม่ถึงเลยเดี๋ยวก่อน อืม ขับยากอย่างว่ามอเตอร์ไซค์เกมเนี้ย อืม นี่ยิงแม่งอุ้ย เวเตอร์กูยกล้อเฉย แล้วตอนนั้นเอ้ยไม่ใช่ฮอฮอฮออยู่ไหนวะ ยิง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 
อู้อู้เจ็บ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 อู้
ยิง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  นี่แน่ เดี๋ยวก่อน อุ้ย ขับรถชนเวสป้ากูเดี๋ยวก่อน
เอา อืมรวบ
มาเว้ยเว้ย อุ้ย ทำกับกูยังไง
ไอสัตว์มึงขวางกูวะ
มึงมาชนกูทำไมเนี่ย โดดมาโอ้โห เหี้ยใจมึง จิตใจมึงทำด้วยอะไรวะ
คือรถกูดิเร็วเร็วกระโดดขึ้น
กระโดด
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 กูบอกให้กระโดด
กระโดดบ้าน
It's good to be the best.
โอ้ยสัตว์
ขึ้นมาขึ้น เอา
กดค้างสิ
ขึ้นดิ
เอสเค
เอาข้างบนนี้น่ารำคาญหน่อย
บอกให้กด
อืมอืมอืม เอาเอาหนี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  มานี่
นี่ดิกูกูกูโอ้โอ้โอ้ไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวเดี๋ยว
มานี่ลงมานี่ ลงมานี่ดิ
อยู่ไหนวะ
ไม่หนีไปละ อะไรวะคือดีร้องเลย
ไอ้นี่พุ่งล้มอ่ะ
เออ
ที่ให้รถชนอ่ะ
เออ เอาอีกโอ้ยเหยียบ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ชนมึงได้ปะวะ
ชนได้วะ
ได้เหรอเอาเฟี้ยวดิ
อืม
เออ
เงาใหญ่เลยเว้ย
นี่นี่ เออ ดิ ได้ปะได้ตังค์ปะ
ได้ ไกลๆไกลๆต้องแรงๆเออ
ได้ปะ ฮะ
อืมต้องแรงๆเว้ย หาก่อนหาก่อน
แรงเหรอ นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่กูถอยแบบสั่นๆแล้วนะนี่ไหนปะ
โอ้ยเดี๋ยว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 โดนเหยียบกูโดนเหยียบอยู่
นี่ไง
ยังได้อยู่นิดนึง อื
มาแล้วมาแล้วรถรถขยะรถขยะ
ม อุ้ยอุ้ยใครมันชนกูอย่างแรง
อือหือจัดไป
อือหื อ
หมื่นเจ็ดเลยโอ้ล้มเลย
อุ้ย
มาแล้วมาแล้ว
รถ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 
เฮ้ยไอ้พี่ผิดเลน
อือ เฮ้ยเฮ้ย โดนด้วย
โอ้ย
โดนด้วย
ตรงไหนวะฝั่งนี้ฝั่งนี้ตำรวจ
ตำรวจตำรวจ
โอ้โหตำรวจชนประชาชน
โอ้โห เหี้ยเสียหลัก
จะถึงสี่แสนวันเนี้ย
กูไม่ถึง เอ้ย เอ้ยโหมึงชนกะไม่ให้กูลุกเลยเด็ก คราวนี้มาเร็วไปเปล่า เออกูชนได้แบบเมื่อกี้นะยังแรง เฮ้ยมึงมึงสักทางนี่ นี่ไงมอไซค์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  รถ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 แท็กซี่แท็กซี่ อือ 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 ไอ้ดอกเป็นลูกบอลเลยเดี๋ยวก่อน อือ
โอ้
มอไซค์มอไซค์ อืม ไม่ฐานไม่ฐานมึงขยี้กูด้วยดิ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
อือหือ
โอ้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 อือหือ
อื อกูค้าง
มหากรรมมหากรรมอือหือ
กู กูค้างอยู่ในล้อ โอ้ย
เหยียบกูเหยียบกูเลยเออนั่นแหละเอ้ยถึงทันนะเว้ยก่อนเนี่ยห้ามให้ขีดสีเหลืองหมดอะ
เออเออนั่นแหละ เออ
ถ้าเวลาหมดแล้วอ้าว
เรียบร้อย แม่ง
เอวเลยเจ๊
เออเอาไง
พอดิ
เออฮะกูได้ยินว่าพอ
อะไรนะ
ไปไปซอมบี้ดีอ่ะ
มึงชนกูเหรอชนกูเหรอ
เออไอ้ที่ แม่งเดี๋ยวก่อนกูหาก่อน
ไปจะไปซอมบี้เหรอ
เออ
ไปดิเจ๊ไปกูยิงเอง
ทางไหนวะ ข้างหน้าปะ
มึงหาเนี่ยเนี่ยเบอร์พุ่งมาเลยพุ่งมาเลยข้างหน้าเลย
อืม อืมเขียวๆนั่นไง
เออไป
กูชน
อู้ แอกกูล่วง เอ้าไม่มีซอมบี้ว่ะเพื่อน
ไม่ไม่ไม่อยู่ตรงนู้นเว้ยยังไม่ถึงขวามือ
ตรงไหนวะ
เออวิ่งมาทางขวา ไป ตรงไปแล้วหาทางเลี้ยวขวามึงก็ขวาจริง
เฮ้ย มันมีชาว ชาวแก๊งว่ะ
ๆไหนอ๋อเออว่ะเอาแม่งรออะไร
เอ้าตกไอ้เหี้ย
Only fools stand up to me.
เฮ้ด้วยว่ะ ยิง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  ยิงยิงยิง เย่
เอาแล้วกูลงมาใหม่เนี่ย
เออแล้วมึงลงไปไหม
ไปรับกูด้วยข้างบนน่ะ
อืม
มอไซค์อ่ะรอกูสิเหี้ยกูกำลังขึ้นไปเนี่ย
เออ เอาละกูแล้วกูยังขึ้นตรงนู้น อืม
เอาไอ้สัตว์
<laughs> กูโดน ขึ้นมา เอาเว้ย
ไป
ขวา
ยกหน้าทีดิ
กดแล้ววะลืม
ของกูกูกด alternate อะ
เฮ้ยกดตัดเชิญเดี๋ยวก่อน
กูกด alternate แม่งยกหน้าขึ้นไหมขึ้นไหม
นี่นี่ไงอัลติเนต
เออ อ๋อ มึงยกไม่เฟี้ยวอ่ะเพื่อน
โอ้กูไปเกิดอะไรของกูเนี่ยเดี๋ยวก่อน
มาดิมาดิ
รอกูด้วยเออกำลังวิ่งมาอยู่
Any other arseholes need put down?
โอ้ย
เร็วเร็วดิเร็วเร็ว
โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเลือดกูลดเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเอาตรงนี้จริงเหรอ
อืมนี่ไงมาได้
กูว่าอะไร
กด E ขึ้นไปขึ้นมาแน่นอนเชื่อกูนี่ไง
ใกล้ๆกัน วิ่ง
Resident Evil ครับผม Resident Evil เดียว
อยู่ไหนวะ ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เราเริ่มมาโดยโดยมีแค่มือ
ข้างหน้าอย่างเยอะ
เออ มีแค่หมัด
stealth stealth
เตวเหรอ
Just couldn't handle us.
โอ้โหกูเห็นสภาพ เฮ้ย อาการดีด้วยว่ะ
โอ้โอ้ยโดนกัด อะไรห้าวเหรอห้าวเหรอ
วิ่ง
มึงคิดว่าซอมบี้มันมีตาไหมล่ะไอ้สัส
เฮ้ยมัน มันมันได้ยินแฟด อื้อเฮ เวียง
โอ้ยโอ้ยโดนกัดโดนกัด
อื้ออื้ออื้อ
<coughs>
กูช่วยอยู่ มึงจะต่อยกูทำไมแล้ว
เอ้า
เต็มข้อ
Can handle my badness.
<laughs>
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แม่งมันเดือดแม่งเดือด
อุ้ยอุ้ย อุ้ยซอมบี้บิน
ยิงเลยแหละ
ไม่ง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อืมไอ้เหี้ยเอา ดี ดี ที ดี ดี ที ไปดิ ห้าวเหรอซอมบี้ห้าวเหรอ อืมคำมามไปเอายิงกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
อุ้ยกูกูขอโทษไอ้ที่กูวิ่งไปกลางวง เอ้ย เอ้ยไปไปเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อื้ออื้อโอ้ยโดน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 กดแล้วว่าโดนกูลืมคลิกซ้าย
เอา ล้มล้มเลย โดน
อื้อ
นี่ไม่โดนแล้วเพื่อน
โอ้ ย
โดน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 
โดน โดน อื้อ ไหนวะ
เอา
มันวิ่งลั่นจังวะ ลุกมาทำไมลุกเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อืมหมัดคู่ เอา คุณนึกว่าเป็นคุณนึกว่าเป็นซอมบี้ตัวมันแดงๆคล้ายๆกัน
เอาเหี้ยสะดุด สะดุดหินล้มเฉยโอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน